แพท พาวเวอร์แพท ยืนยันจากประสบการณ์ตรง ดารานักร้องในเรือนจำไม่ได้มีอภิสิทธิ์ เชื่อเสกโลโซอยู่ได้สบาย ดีต่อใจได้ใช้เวลาทบทวนชีวิต กลายเป็นประเด็นให้คนวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางหลังมีภาพเสกโลโซ นักร้องร็อกชื่อดังขณะใช้ชีวิตในเรือนจำ หลายคนแอบสงสัยว่าเพราะเหตุใดเจ้าตัวยังสามารถไลฟ์สดได้ รวมถึงยังมีเสื้อสกรีนลายชื่อเสกโลโซ จนมองว่าอาจได้รับอภิสิทธิ์พิเศษเหนือผู้ต้องขังคนอื่นหรือไม่ ล่าสุดค่ะในงานแถลงข่าวโครงการ Hug Against Drugs กอดปลอดยาที่สามย่านมิตรทาวน์แพท พาวเวอร์แพท วรยศบุญทองหนุ่ม ซึ่งเคยมีประสบการณ์ตรงในการใช้ชีวิตในเรือนจำได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดมุมมองในฐานะคนเคยผ่านมาก่อน เมื่อถูกถามว่ามีโอกาสเห็นภาพหรือไลฟ์ของเสกโลโซบ้างหรือไม่ แพทอธิบายว่า จริงๆ ในเรือนจำเนี่ยเวลาเขาทำกิจกรรมต่างๆ จะมีเสื้อชมรมเสื้อทีมงานอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้รู้ว่าแต่ละคนอยู่ชมรมหรือทำกิจกรรมอะไร ไม่ได้ใส่ในชีวิตประจำวันหรอก ส่วนเรื่องเสื้อที่สกรีน เอส อี เค โลโซ ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามีกฎเกณฑ์หรืออนุโลมยังไง เพราะเท่าที่ผมทราบปกติจะเป็นชื่อชมรมหรือโครงการมากกว่า สำหรับดราม่าที่มีคนมองว่าเสกอาจได้รับอภิสิทธิ์เพราะเป็นดารา แพทยืนยันจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยว่า ถ้าเอาตัวผมเองเป็นตัวอย่างผมกล้าพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าไม่มีอภิสิทธิ์อะไรทั้งนั้น เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เขาก็พยายามดูแลทุกคนให้เท่าเทียม เพราะถ้าเกิดมีความเหลื่อมล้ำขึ้นมามันจะกระทบเรื่องการปกครองในเรือนจำทำให้เกิดปัญหามากกว่า ส่วนเรื่องของเสกโลโซนั้นแพทยังให้กำลังใจรุ่นพี่ในวงการ โดยมองว่าการได้ใช้เวลาที่นั่นอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในอีกมุม ดูจากสีหน้าพี่เสกแล้วผมว่าเขาอยู่ได้สบายดีนะครับ การไปอยู่ที่นั่นบางทีมันก็เหมือนเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิตทำให้ได้พักผ่อน ปรับทัศนคติ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้น ได้คิดสร้างสรรค์อะไรดีๆ ซึ่งโทษของพี่เสกก็ไม่ได้ยาวมาก อีกไม่นานก็คงได้ออกมา แล้วเราก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆจากเขาอีก นอกจากนี้แพทยังพูดถึงวันเกิดที่ผ่านมาที่ปีนี้อายุครบ สี่สิบห้า ปี ว่าเป็นปีที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและโตขึ้นในหลายมิติ เมื่อก่อนเรายังอยู่ในสถานะลูกชายคนหนึ่ง อยู่ในเรือนจำก็มีคนดูแล แต่พอออกมาแล้วต้องกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่เอง ไหนจะมีบริษัท มีทีมงานที่มาช่วยเราทำงานอีก เรียกว่าเป็นปีที่เราโตขึ้นมาก ต้องทำงานหนักขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น แล้วได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำตอนนี้แพทบอกว่าทำหลายอย่างควบคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นงานวิทยากรบรรยายกับน้องๆเยาวชน ตามหน่วยงานต่างๆ งานเพลงงานคอนเสิร์ตก็ยังมี ล่าสุดเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่อว่าแล้วแต่ นอกจากนี้ยังทำธุรกิจผลไม้แปรรูปแบรนด์แพทพาเพลิน แถมยังเป็น TikToker ไลฟ์ขายของอีกด้วย เรียกว่าตอนนี้ชีวิตแพทเต็มไปด้วยสีสันและการเรียนรู้อย่างแท้จริง ทั้งการเป็นแบบอย่างให้เยาวชน ได้กลับมาใช้เสียงเพลงส่งต่อพลังบวก และสร้างธุรกิจเล็กๆที่เจ้าตัวภูมิใจ